สวัสดีครับผม พ้อกันอีกเช่นเคยครับ หนุ่มอีสานบ้านป่าหาอยู่หากินครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาเหลาตอกครับผม เหลาตอกเอาไว้สั้นเองนี่แหละครับ มาเบิ่งวิธีการเหลาตอกครับเขาเราอย่างไรครับพี่น้อง แล้วก็ขนาดของ เส้นตอกนะครับ ขนาดของเส้นตอก ของทีมงานหนุ่มอีสานสียูความยาวนี่ความยาวประมาณสี่สิบครับ สี่สิบ ตัวความสี่มิลสี่มิลครับ ไปยักมักเส้นใหญ่ก็เอาเส้นใหญ่ครับไปมักน้อยก็เอาเส้นน้อย แล้วแต่พี่น้องที่มักครับ อย่างผมมักเส้นนี้แหละครับพอดี ตัวนี้เป็นไม้ไผ่ ไม้ไผ่บังใหญ่ๆนะครับเปิดไม้ไผ่อย่างเราผมก็บ่ฮู้ อยู่พูดครับไม้ไผ่บังใหญ่แฮง ไม้ไผ่บ้านผมเอิ้นไม้ไผ่หวานครับ เป็นตอกติวครับพี่น้อง ตอกติวทีมงานนี้หนุ่มอีสาน สิมักเล่นตอกติวครับส่วนหลาย ตอกเนื้อบ่ค่อยมากครับเสียงมันบ่ชัดเจนนะครับ เล่นตอกติวดูกว่ามันจังชัดเจนครับ แล้วมื้อนี้ก็ถือว่าเราต่อพี่น้องเบิ่งครับผม อุปกรณ์ก็มีมีดเราต่อครับ เฮ็ดง่ายครับผม ผลเขาคอ เป็นตอกของทีมงานที่มีนี่ครับติดคอน้อยนึงหม่องปลายครับปลายเทิง กันไว้บ่ให้มันแตกครับมันเอาสั่น แยกผมแยกไว้เลยครับ ชั้นแรกชั้นสองชั้นสามครับ แยกเป็น ตามสั่นไปเลย อันนี้สิเราสั่นชั้นสี่บ่ ชั้นสี่ครับชั้นที่สี่สิแข็งมาจักหน่อย แข็งจักหน่อยครับชั้นที่สี่ อีกหน่อยนึงครับ อีกหน่อยนึง เอาซ้ำเลยแล้วครับผม เอาว่ามันอยู่ทางนอกต้องเอาแบบ แข็งหน่อยนึงครับ ขูดให้งามเลยครับผม เนียนเลยลูกยังสีไหลมืนเลยนะครับ อ่อนยังสีครับ สันซีเอลมันจะอยู่พี่ครับ หมองข้าวมัดนี่ครับมันหมองจับ งามเลยล่ะบานนี้ เอาไว้ใส่เองครับพี่น้อง แต่ว่า เอฟ ซี ท่านใดอยากได้ก็ ทักเข้ามาได้ครับ เฮ็ดขายกันนะครับผม เฮ็ดขายกัน ส่วนหลายผมให้ขายเฮ็ดตอกเดือเพราะว่าตอก ตอกเตียวเฮ็ดยากแห้งครับ ราคาก็ต่างกัน ต่างกันแน่อยู่ครับ มันพอดีเลยสันนี้ สันที่สี่ เปล่งปลายแหน่จักหน่อย ให้งามๆ อยู่จังซี่ครับ ขูดบัดนี้ เราสิขูดเอาฝั่งเนื้อออกหลายๆครับให้มันเหลือฝั่งติวหลายๆ ได้แล้วครับ จะปิ้งอยู่ แอล พี ขูดทั้งเครื่องออกหน่อยนึง หอยมันหนาแฮง ได้แล้ว โอ้อ่อนแฮง มันผ่า ได้บางๆแล้วก็มันสิเล้าง่ายครับพี่น้อง เล้าง่ายเจ้าของครับคันไผผ่าเป็นนะครับ บางคนเขาก็ใช้เครื่องจัดเอาเลยจัดตอก เป็นซิวเป็นซิวจัดครับ อืม ตัวนี้เฮ็ดตอกให้มันอ่อนเนี่ยครับ มันมีแล้วแหละคู่หนึ่ง ตัวนั้นตอกแข็งเอาไว้สั่นใส่ลม อย่ามีลมนะครับใส่ตอกแข็งเลยสั่น จังดังดีครับ มันจังสิสู้ลมนะพี่น้อง ได้แล้วตัวนี้ ผมใส่เบิ้งครับพี่น้องนี่เบิ้งสั้นแรกนี่ ผมเริ่มสั้นแรก L L C U P ครับช่วงกลางนี่ครับ L C U ช่วงกลางๆนี่อยู่ช่วงนี้ละ L ผมใส่ในเบิ้งนี่ครับ สั้นแรก เบิ้งสั้นสองนี่สั้นที่สองมันก็แยกไว้แล้ว L ก็สิอยู่ลงมาถัดจากกลางหน่อยนึงนี่ครับ ตัวที่สามนี่สั้นที่สามเอวก็สิลงมาเลยกลางหน่อยนึงลงมา นี่ครับ ตัวรอบสุดท้ายจะอยู่ใต้พี่ นี่เอวจะอยู่พี่ ต่ำๆนี่ครับมองเขามัดมองจับ นี่แหละครับผม ฝากพี่น้องไว้สำหรับก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันครับเดี๋ยวคลิปหน้าสิเฮ็ด ขึ้นตอกเลยครับ เขาตอกตอกติว พอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับผม